ว่าเป็นรูปแบบใหม่จากที่เราก็ social distancing กันอยู่ตอนนี้ เราก็จะได้ ปลอดภัยไงอย่างงี้ไงนะครับ พี่ๆอยากถามอะไรพี่ๆก็ list มาได้เลยนะครับ ก็แชทเข้ามาได้เลยในซูมนี่แหละนะครับ ตอนนี้เนี่ยอ๋องมีคำถามอยู่ประมาณนึงแล้วนะครับ ที่พี่ๆเนี่ยได้มีการ list กันเข้ามานะครับ เดี๋ยวอ๋องจะถามน้องๆทีละประเด็นทีละประเด็นทีละประเด็นเลยนะจ๊ะก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวน้องกำลังจะมากันแล้วนะจ๊ะพี่ๆทุกคนตอนนี้ก็เราเปิดประเทศกันแล้วเนาะพี่ๆจ๋า ดูแลตัวเองกันนะจ๊ะพี่ลดมากเอาล่ะตอนนี้น้องมาแล้วต้อนรับน้องด้วยจ้า สวัสดีอีกรอบหนึ่งจ้าไบรท์วิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญจ้า
สวัสดีครับ
พี่ๆสื่อมวลชนอยู่กับเราในซูมตอนนี้อ่ะนั่งเลยจ้ะเด็กๆ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
จ๋า เรื่องคืออย่างนี้นะพี่ๆเขาเนี่ยจะฝากคำถามมาแล้วเดี๋ยวพี่อ๋องจะเป็นคนถามน้องๆอีกทีหนึ่งตอนนี้คำถามอยู่ในมือของอ๋องแล้วนะครับตื่นเต้น
โอเคครับ
เหมือนประกวดอะไรสักอย่างหนึ่งตื่นเต้นขอเปิดซองกันจ้ะ ตื่นเต้น
เปิดใหญ่มาก
นะเอาล่ะคำถามแรกครับถามว่าการทำงานในช่วงนี้นอกจากมาตรการต่างๆต้องเตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างความรู้สึกการได้กลับมาทำงานอีกครั้งปรับตัวแบบ New Normal อย่างไร
อ่าโอเค
ครับ
ครับ
อ่ะไบรท์ก่อน
เตรียมตัวอะไรเพิ่มบ้างเหรอครับ
ใช่
ผมว่าน่า
ปรับตัวอะไรบ้างไหมอะไรแบบเนี้ย
ก็คงเหมือนต้องปรับเวลาอีกรอบครับเหมือนช่วงก่อนเราได้แบบมีเวลาพักเยอะขึ้นเพราะว่าแบบด้วยงานบางทีมันก็ยังทำไม่ได้พักไว้นู่นนี่นั่นเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
จ้ะ อืม ครับ
จริงๆเราก็มีเวลาพักเยอะเหมือนกันนี่แต่พอกลับมาเป็นช่วงแบบปกติขึ้นแล้วเงี้ยก็โอ้โห
อืม จ้ะ
ไม่ได้งานก็ไม่ได้น้อยนี่หว่า
อ่า
<laughs> ก็ต้องแบบเตรียมตัวคือเตรียมร่างกายให้พร้อมเตรียม
ครับ
พวกงานทุกวันให้พร้อมมากขึ้นจากช่วงก่อนครับ
หยอดน้ำมันหน่อยนึง
อะไรอย่างนั้น
พอเครื่องมันอาจจะฝืดตอนเราได้
เยอะๆเลย
ตอนเราได้พักไปหน่อยนึง
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
น้องวินแล้วครับเป็นไงบ้าง
ใช่ ใช่ครับ ก็เหมือนเหมือนกันเนี่ยแหละครับ แต่ว่านอกจากจะเตรียมเตรียมร่างกายเตรียมตัวเองก็ยังเตรียมจมูกมาให้พร้อมด้วย
จ้ะ
เพราะว่าโดน
อืม
swab ทุกวันเลย
<laughs>
ครับ
เตรียมรูจมูกของเรา
เตรียมรูจมูกให้โล่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เพราะสวอปทุกงาน
ทุกงานครับ
ถูกครับ
ทุกวันเลยนะเนี่ย
ผมช่วงนี้
ทุกวัน
ใช่
ใช่ไหม
จริงครับใช่
ใช่ swab ทุกวันเลยใช่
ทุกวันเนาะเออ
ทำงานก็ต้อง
ครับ
เพราะว่าเราก็เพื่อความปลอดภัยก็
สวอป
เอทีเค
ใช่ครับ
กันก่อนจะได้
ใช่ครับ
ใช่
ปลอดภัยกันนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ซีรีส์ เอฟ โฟร์ ถ่ายทำเสร็จหรือยังจ๊ะจะได้ชมกันเมื่อไหร่ได้เห็นกระแสที่แฟนๆพูดถึงกันบ้างแล้วหรือยัง
อืม อ่า
อืม ครับ
ครับ
สัตว์จริงเลยนะครับยังยังถ่ายทำกันอยู่ครับ
ยังถ่ายทำกันอยู่
ยังถ่ายทำกันอยู่ครับแล้วก็ feedback ไม่
feedback
อืม
ก็ก็เห็นเห็นแฟนๆมีรอติดตามอยู่
เห็นเห็นบ้าง อ่า
ครับ
รอดูอยากดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืม
อืม
ครับ
ครับผม
แล้วก็จะมี feedback เห็นในช่วงที่แบบเออพอมีนิตยสารที่พวกเราไปถ่ายกัน
จ้ะ
อืม
เออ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 
ที่ออกมาเป็นแพ็คสี่คนก็จะมีแบบ feedback เข้ามาบ้างเงี้ยก็มีเห็นบ้างครับ
ครับ ก็ตาม
ครับ
ทวิตตงทวิตเตอร์เขา
ใช่ฮะ
ใช
ก็มีการแบบว่า
่
ใช่ครับ
ติดเทรนด์ติดอะไรกันอยู่น
ใช่
ใช่
ะ
ครับ
แต่ว่าจะได้ชมเมื่อไหร่คิดว่า ไม่นานเกินรอครับ
ไม่นานเกินรอ
ครับ
แอบบอกได้ไหมถ่ายไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่
เกินครึ่งแล้วครับเกินครึ่งเกิน
เกินครึ่งแล้วเนาะ
เกินครึ่งแล้ว
ครึ่งแล้วครับ
โหอยากดูอ่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับอยากดูเหมือนกันครับ
จริงๆอยากดูมาก
<laughs> อยากดูเหมือนกัน
อยากดูตัวเองเหมือนกัน
ทันกันไหมตอนเวอร์ชันแรกทันไหมถามตรงๆ
ทันนะ
ผมไม่ทัน
จริงเหรอ
ผมทันผมทัน
อืมผมไม่ได้ดูครับ
ทันตอนเอ่อไต้หวันเวอร์ชันไต้หวันทันอยู่
อืม
แสดงว่าเด็กมากแล้วตอนนั้นอะ
เด็กมากก็คือพอดีที่บ้านตอนนั้นเหมือนพอมัน fever ทั้งเมืองบ้านเราก็ติด fever นี้กับเขาไปด้วยก็เลยแบบ
เออใช่ เราก็ค่อนข้างจำความรู้สึกได้เนาะเพราะตอนนั้นดังมากเวอร์ชันไต้หวันเนาะ
ใช่จำได้จำได้อยู่ครับ จริงครับ
อืมอืมอืม
โอ้ทุกคนร้องเพลงตามกันได้นะอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ครับ
พี่ๆจ๋าก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนนะครับ
ครับ
จะมีการจัดกิจกรรมทางออนไลน์กับแฟนคลับอีกไหมการได้เจอแฟนคลับทางออนไลน์เป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอแฟนคลับนานมีการเช็คกระแสบ้างหรือเปล่าแฟนๆมีการเรียกร้องอย่างไรบ้างจ๊ะ
อืม อืม
อืม
รู้สึกเหมือนเป็นองค์กรอะไรสักอย่าง
ครับ <laughs> คำถามจริงจัง
<laughs> เป็นจาก
เออครับก็จริงๆเราก็ช่วงนี้งานก็เริ่มกลับมาได้ทำ
จ้ะ
อืม
กันมากขึ้นครับก็จะมีโอกาสได้เจอแฟนๆผ่านออนไลน์มากขึ้นแล้วครับ
จ้ะ ครับ
ครับ
ตอนนี้ครับแล้วก็จริงๆเราก็ยังอยากเจอแฟนๆตัวเป็นๆอยู่เหมือน
จริง
จ้ะ
กันครับก็เดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นก็เดี๋ยว
ครับ
อืม
น่าจะได้กลับมาเจอกันครับผม
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็มีช่วงหลังๆที่เริ่มจะมีอีเวนต์เล็กๆยังพอจัดได้แล้วที่ได้เจอแฟนๆตัวเป็นๆบ้างแต่ว่าก็
อ่า
อ่า
ครับ
ยังแบบยังไม่ได้แบบมีอีเวนต์ที่แบบโอ้โห
ครับ
เจอแฟนๆ
เจอหลายๆคนได้
อ
เยอะๆพร้อมๆ
ครับอืม
ืม
กันอะไรเงี้ยก็รอคอยอยู่ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น virtual event แบบเนี้ยเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ที่เจอทางซูมทางไลฟ์
ใช่
ใช่
ทาง
อะไรอย่าง
ผ่านไลฟ์
อะไรไป
นั้น
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราได้มีเข้าไปพูดคุยแบบในทวิตตง
ใช่ครับ
Twitter ในช่องทางอื่นๆกับแฟนๆบ้างไหมจ๊ะ
โอ้ย
ผมก็มีเข้าไปกดไลค์ใน Twitter
อ่
อืมมี
บ้างมี
า
บ้าง
ตอบ
อืม
มีบ้าง
แฟนๆบ้างอะไรอย่างงี้
ครับ
ครับ
ครับผมใช่
อืมไบร์ทล่ะ
มีบ้างครับมีบ้างครับเช่น
อืม
มีบ้างเนาะก็ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าหายไปซะทีเดียว
กันครับครับผม ครับ
ครับ
ก็ยังมีโซเชียลมันก็ทำให้เราใกล้กันมากขึ้น
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับความรู้สึกที่ได้ขึ้นปกนิตยสารต่างประเทศแล้วก็การทำงานเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม
อืม
ขึ้นปกอะไรไป
อืม มี
มีหลายเล่มเหมือน
หลายเรื่อง
หลายเรื่อง
กันครับ
เหมือนกันเนาะ
อืม
ใช่ใช่
หลายเรื่องเหมือนกันเนาะพี่อองเห็นเขาแชร์กันหลายเรื่องเหมือนกัน
ใช่ ครับ
ครับ
แล้วก็พวกแฟชั่นเซ็ตต่างๆพวกแบบ
อืม
high brand แบรนด์เนมต่างๆก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ มี
ใช่ครับ
ที่ไปร่วมงาน
เรื่อยๆครับ
อืมอืม
เอออะไรนะ
เรื่อยๆครับมีเรื่อยๆมีเรื่อยๆจริงๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
อืม
ก็หลังๆทำแล้วเริ่ม เหมือนว่าเขาเรียกว่าไงอะเอ่อ เริ่มคุ้นเคยขึ้นนะครับ
คุ้น
อ่าคุ้น
ใช่ช่วงแรกจะ
เคย
เคย
มีเกรงๆบ้างแต่ตอนหลังมันก็
เออ
ใช
แบบเริ่ม
ช่วงแรกเราอาจจะไม่ค่อยได้
่
ใช่ใช่ใช่ครับก็
ทำใช่ไหม
อืมอืม
แบบเหมือนเข้าใจมากขึ้นว่าแบบต้องลูกค้าต้องการอะไร
อืม ครับ เออ
เอ่อแบรนด์นี้หรือว่าแบบ
ครับ
ช่างภาพคนนี้อยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยก็เริ่มเข้าใจ
อืม
อืม
มากขึ้นครับ
ครับวินล่ะครับ
ครับ เอ่อของผมก็รู้สึกสนุกนะครับเพราะว่าจริงๆการถ่ายแต่ละแฟชั่นเซตอย่างเงี้ยครับเขาก็พยายามที่จะเปลี่ยนลุคผมพยายามจะได้ให้ผมเป็นในลุคลุครูปแบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกสนุกกับตรงนั้นไปด้วยครับผมอย่างอย่างอย่างเล่มที่ผ่านมาก็มีแบบให้วินสักบ้างเปลี่ยนลุคตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกสนุกดีครับ
เออ ครับ อืม หลากหลายมากขึ้นอืม อืม อืม ใช่ ดูเท่ๆแมนๆดิบๆหน่อยอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
เออชอบไหมจริงๆแล้วชอบไหมสักๆชอบไหม
<laughs> ชอบนะชอบนะสนุกสนุกชอบว่าจะไปสักทั้งแขนเลยครับเออล้อเล่น
ชอบเนาะ เออ อ่ะไม่เอาอยากใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนพี่อยากเห็นพี่อยากเห็นผิวขาวๆชัวร์ๆแบบนี้ก่อน
<laughs> อ๋อโอเค อ๋อ โอเคครับ
เออแต่อย่างแบบอย่างบางแบรนด์อย่างเงี้ย
ครับ
อืม
นอกจากนิตยสารแล้วแบรนด์เนมบางแบรนด์ก็เอารูปเราไปลงใน Official Account ของเขาเลยแบบเนี้ยเนาะตื่นเต้นเหมือนกัน
อืม
อืมใช่
เนาะ
ครับ
ครับอืมอืมอืม
เออนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยด้วย
ครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ หลังโควิดถ้าเปิดประเทศแล้วอยากไปประเทศไหนเป็นประเทศแรกจ๊ะ
อ่าอันนี้ตอบ
ไบรท์ก่อน
ตอบหลายครั้งมากเลยแต่ยังยืนยันประเทศเดิมครับอยากอยากไปญี่ปุ่นครับ
จ้ะ เนาะ
อยากไปญี่ปุ่นมากเป็นประเทศที่แบบ
อืม
อืม
ส่วนตัวก็อยากไปเที่ยวด้วยอยู่แล้วชอบเมืองชอบผู้คนแล้วก็ยิ่งรู้ว่ามีแฟนๆชาว
ครับ อืม
อืม
ญี่ปุ่นแบบชื่นชอบเราเราก็อยากไปเจอเขาครับ
อ่า หุยจะไปไหวไหมอ่ะ
อืม
อ่าเดี๋ยวลองลองดู
เขาจะต้องมาดักรอแน่เลยอ่ะถ้าไปจริงๆอ่ะไบร์ทอ่ะนี่พูดตรง
<laughs> ยังไม่ได้ตั้งแต่เรา
อืม
ตั้งแต่ซีรีส์ on มาก็ยังไม่ได้ออกไปนอกประเทศ
เออ
ใช่ยังไม่
เลยครับยัง
เออ
ได้ไปไหนเลย
ไม่ทราบเหมือนกันว่าแบบจะประมาณไหน
แต่ญี่ปุ่นไปกี่ทีก็ไม่เบื่อเนาะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อเลยครับ
จริงครับจริง
เนาะอากงอากาศอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่
ใช่
น่า
ถ่าย
อาหาร
ไปนะครับ
รูปสวยครับ
ครับ
ครับวินละครับ
ใช่จริงๆเหมือนกันเลยครับอยากไปญี่ปุ่นครับผมแล้วก็อยากไปทานอาหารอยากไปเจอแฟนอยากไป
อืม อืม จ้ะ
อืม
สัมผัสบรรยากาศที่เคยไปด้วยครับผมอืม
ครับ อืมเป็นคนทำกิจกรรมกันเยอะไหมครับทั้งคู่
ครับ
อืม
นอกจากทำงานส่วนใหญ่ทำอะไรถ้าถามว่ากิจกรรมที่อยากทำตอนนี้คืออะไรหลังจากเปิดประเทศกันแล้วเนี่ย
เอ่อ
เที่ยว
อืมไปเที่ยว
<laughs> เนาะ
<laughs> ครับ
ใช่
ไปเที่ยวเนาะ
ใช่ใช่อยากไปเที่ยว
ใช่
เออเพราะ
เหมือนกันครับ
อยากไป
เป็นสิ่งที่หลายๆคนโหยหาเพราะไม่ได้ทำเลยอ่ะ
ใช่ใช่ครับหลาย
จริงครับ หายไปเลย
หายไปเลยอ่ะ
จากการใช่
เป็นแบบปีกว่าๆแล้วนะครับ
อืม อยากไปเที่ยว
อยากไปเที่ยว
นะจ๊ะพี่ๆ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวกันเลยจ้ะพี่จ๋า
<laughs> ใช่ครับ
ต่างประเทศนี้สองปีแล้วจ้ะพี่ <laughs> เชื่อว่าทุกคนเป็นเหมือนกัน
<laughs> ใช่เลยถูก
ครับ
เพราะเราไม่ได้ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ใช่ไม่ได้ไปเลยไม่ได้ไปเลย
ใช่ครับถูกครับ
อืมนะครับหนังที่เล่นคู่กันอย่างเพราะเราคู่กัน The Movie กำลังจะออนในโรงภาพยนตร์ไทยแล้ว
ครับ
ครับ
มีความรู้สึกอย่างไรบ้างจ๊ะ
ดีใจมากๆครับ
<laughs> ในที่สุด
ดีใจมากในที่ส
ในที่สุดุก็ได้ออน
ด ในที่สุด
<laughs> ใช่เพราะว่าอยากให้อยากให้แฟนๆชาวไทยได้ดูแล้วอยาก
ใช
อืม
แฟนๆญี่ปุ่น่ชาวเออแฟนๆชาวญี่ปุ่นได้ดูแล้วเห็นเขาเขา happy แล้วก็อยากให้แฟนๆชาวไทยของเราได้แบบ
ครับ อืม
happy กับเขาบ้างตอนนี้ญี่ปุ่นดูไป
อืม
อืม
นานแล้วครับ
ครับ
ใช่ครับ
วินล่ะ
ใช่เหมือนกันก็คืออย่างที่บอกในที่สุดก็
ในที่ส
<laughs> แฟนๆชาวไทยก็จะได้ดูแล้วครับก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ไปดูกันครับผมอืม
ุด เออ
ครับผม
feedback ชาวญี่ปุ่นเป็นไงบ้างเพราะเขาได้ดูก่อนแล้ว
โหยดีมากนะดีมาก
โอ้ดีดีดีมากครับชาวญี่ปุ่นดู
ถึงตัวเราเป็นไงบ้าง
ดีมาก
happy มากคือเราเราก็มีเห็นแบบแค่แค่เห็นในวันวันที่เข้าโรงวันแรกแล้วเขาแบบต่อ
ครับ
อืม
แถวกันยาวออก
โอ้
ใช่
มาหน้าโรงหนังเพื่อซื้อซื้อตั๋วหนังเรานี่เราก็ happy มากๆเลยครับ
โอ้โอ้โอ้ อืมอืม อืม
ใช่
ขนลุกเนาะ
ครับ
รู้ครับ
ชื่นใจ
มากๆครับ
ใช
อ่ะ
ขอบ่คุณครับ
จริงในฐานะที่พี่เห็นเรามาตั้งแต่แรกเริ่มอย่างเงี้ยเราก็โอ้เราก็ชื่น
<laughs> อะไรตัวเท่านี้
เด็กไป
ใจไงเด็กไปเธอ
เอาครับผม
เด็กไป
ฉันเห็นเธอตัวเล็กกว่านิดเดียวเออเราก็ชื่นใจแทนไงน้องๆมีคนตอบรับมากขนาดนี้
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะครับอ่ะอยากฝากผลงานอื่นๆอะไรให้ติดตามกันอีกไหมจ๊ะ
อืม
อืมครับก็ตอนนี้ก็คงเป็น เอฟ โฟร์ แล้วเนาะที่ที่อยากจะให้แฟนๆรออีกนิดนึงครับใกล้ๆจะน่าจะใกล้ได้ดูแล้วล่ะครับก็อยากให้รอติดตามครับผม
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับผมแล้วก็ฝาก
ครับ
Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับถูกสุดในรอบปีวันนี้วันเดียวนะครับฝากไปด้วยครับผม
อืมครับ ครับ
ครับถามเพิ่มเติมอันนี้ถามเอง
โอเคครับ
อยากจะเตรียมกดอะไรใส่ตะกร้าในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้บ้างจ๊ะ
โอ้ยปีใหม่เหรอ
อืม
พี่ใหม่ครับ
Festival เหรออืม
จริงๆอ่ะ
อืม
ของใน Lazada คือเยอะมากเนาะ
เยอะมาก
ใช่
แล้วเราก็สามารถกดได้ทุกอย่างมาก แต่ถ้าเกิดให้เลือกว่าช่วงปีใหม่นี้เทศกาลปีใหม่นี้อยากกดอะไรใส่ตะกร้ารอไว้บ้างดีจ้า
คิดเยอะเลย อืม
จริงๆผมอะอยากกดเป็นพวก costume แบบอยาก costume แบบใน
Costume
Squid Game อะไรอย่างเงี้ยชุดวอร์มอะไรสีเขียวของเขาอะ
อ่า อ่า
เตรียมรับ festival อย่างเงี้ยเหรออืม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 
เออใช่แล้วแบบใส่ชุดไปถ้าเกิดได้มีงานจัดเราก็อยากใส่ไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
อืม ครับ
เราก็ลองเพลงหมุนกงว่าด้วยเนาะเออ
<laughs>
พีอาซึมนีดา อ่า
อ่า
แบบนี้ใบ
ครับ
โอเค
ละครับ
ของผมเอ่อ คิดว่าน่าจะเป็นซื้อของขวัญให้ให้แบบคนใกล้ๆตัวเลยครับอาจจะเป็น skincare อะไรเงี้ยแบบขึ้นปี
อ่าครับ
จ้ะ
ใหม่เปลี่ยนครีมหน่อยจะได้แบบ
อืม
เออ
หน้าอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างหน้าจะได้แบบเด้ง
ไบรท์ขึ้น
bright ขึ้นครับ
ไบรท์สมชื่อคนให้
ครับผม
แบบนี้
อะไรอย่างนั้น
วิน
ครับ
เดือนหน้าวันเกิดไบรท์
อืม
ครับ
วินเตรียมกดสินค้าแนวไหนใส่ตะกร้าให้ไบรท์เขาบ้างจ้า
โห
เฮ้ยทำจริงยัง
ยัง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 
ตื่นเต้นตื่นเต้น อืม
เอ่อ
เขาชอบอะไรไบรท์เขาชอบอะไรปกติแล้ว
อะไรดีนะ ตอนนี้คือเขากำลังแต่งบ้านอยู่ครับ
ชอบ อืม
แต่งบ้
ถ้าเกิดถ้าเกิด
อืม
าน
ว่าจะซื้ออะไรให้ก็คงจะเป็นของที่เอาไปใช้งานได้จริง
อืมอืม
อืม
ครับเอาไปใช้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
ดี
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
หม้อทอดไฟฟ้า
เอออาจจะ
ก็ดีนะ
อะไรอย่างนั้น
ก็ดีนะ
ตู้เย็นอะไร
ตู้เอ้ยตู้เย็นดีตู้เย็นดีขาดตู้เย็น
อะไร
ทีวีเจ็ดสิบห้านิ้วแปดสิบห้านิ้วร้อยนิ้ว
ทีวี อืมเอาไปเลย
อยากได้โปรเจคเตอร์ใหญ่ๆ
โปรเจคเตอร์เลยเหรอ
โปรเจคเตอร์
อ่าฉันชอบที่เธอก็ขอเขาเลย
เอาเครื่อง
ชอบที่ถ้าเกิดไทยไม่ได้ก็ขอเลยจ้ะ
เอาอะไร
ชุดเครื่องเสียง
ชุดเครื่องเสียง
อืมยังห้อง
เอาระดับนั้นเลยเหรอ
ดูหนังยังไม่มีเครื่องเสียง
ไม่เป็นไรผมเกิดหลังเขาเดี๋ยวผมให้ไปก่อนเดี๋ยวว่า
ให้ไปก่อน
ให้ไปก่อน
แล้วได้ถึงตาฉันเดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดู
เราบินมาเก็บ
เออนะครับเอาล่ะวันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับก็กระจายข่าวกันด้วยนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเราก็หลักๆแล้วก็แถลงข่าวการเรื่องราวของ
ครับ ครับ
Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด Our Biggest One Day Sale ถูกสุดในรอบปี
ครับ ครับ
วันนี้วันเดียวอย่าลืมฝากติดตามแล้วก็กระจายข่าวกันด้วยนะครับและขอบคุณที่ติดตามชมมาแล้วก็มาร่วมพูดคุยกับน้องๆด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคร
ขอบคุณมาก
ขอบคุณคร
ับ
ครับขอบคุณคร
ขอับคุณคร
บขอบคุณมากคัรับ
บ
ับฝากน้องๆด้วยฝากผลงานน้องๆด้วยนะครับและที่สำคัญขอบคุณไบรท์วินด้วยนะจ๊
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่หยอง
ะ
ครับพี่อ๋อง
มากครับ
เอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับเราทั้งหมดลาพี่ๆตรงนี้นะสวัสดีคร
ขอบคุณครับ สวัสั
บ
สวัสดีครับ
ดีครับ
บ๊ายบาย
Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด ถูกสุดในรอบปี วันนี้วันเดียว สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เท่านั้น ไปช็อปให้สนุกกันเลย
สิบเอ็ด สิบเอ็ด ราคากำลังลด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 
Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด
แฟชั่น beauty ถูกสุด
อิเล็กทรอนิกส์ก็ถูกที่สุด
และช็อปทุกๆ ห้าร้อย บาท ลดเพิ่มอีก ห้าสิบบาท
สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
ช็อปเลย
สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลดแรงวันเดียว วันเดียวแห่งปี แถมยังมีส่งฟรี Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด ถูกสุดในรอบปี วันนี้วันเดียว สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เท่านั้น ไปช็อปให้สนุกกันเลย
สิบเอ็ด สิบเอ็ด ราคากำลังลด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 
Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด
แฟชั่น beauty ถูกสุด
อิเล็กทรอนิกส์ก็ถูกที่สุด
และช็อปทุกๆ ห้าร้อย บาท ลดเพิ่มอีก ห้าสิบ บาท
สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
ช็อปเลย